สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ สำหรับคนมีใจรักเลี้ยงน้องกวางทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเคลียร์ห้องนะครับ นี่เต็มหมดเลยนะครับ โอ้โหนะครับ มีวิธียังไงนะครับ เดี๋ยวผม จะพาไปดูนะครับ เอาไปลองใช้กันได้นะครับ ไม่หวงลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้นะครับผมก็จะมาเทเรียบร้อยแล้วครับ เทถังเมื่อกี้นะครับ อันนี้เราก็จะเตรียมกระปุกชาไข่มุกนะครับ ขนาด สามสิบสอง ออนซ์นะครับ เพราะว่าพื้นที่เขาจะใหญ่นิดนึงนะครับ จะใช้ ลดขนาดลงไปก็ได้นะครับ แต่ ว่าพื้นที่นะครับที่น้องจะอยู่ในนั้นมันค่อนข้างจะแออัดนิดนึงนะครับ แล้วก็เราก็มาเขียนรหัสนะครับ รหัสพ่อแม่ของเขานะครับ สำหรับของผมก็จะมีสายรหัสไว้นะครับ ว่าพ่อแม่เขา เป็นสายไหนกันบ้างนะครับ เราจะค้นหาประวัติเขาเจอนะครับ นี่ครับผม หลังจากนั้นนะครับผม ก็จะเอาแมทเข้าใส่นะครับ ให้พอดีกับ กระปุกชาไข่มุกนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาทำการ อัดแมทอีกทีนึงนะครับ เพื่อจะ ให้การทำโพรงของเขานั้น ปลอดภัยนะครับผม ในส่วนของแมทก็จะต้องดูนิดนึงนะครับ ว่าจะไม่แห้งเกินไปนะครับ จะต้องแบบชื้นๆหน่อยนะครับ เพราะเขาจะทำโพรงได้ง่ายนะครับ ถ้าเขาทำโพรงง่าย ลักษณะตัวของเขาก็จะ มีลำตัวที่ยาวนะครับ ถ้าหากอาหารแห้งเกินไปก็ ตัวเขาอาจจะเล็กไปนะครับ เพราะว่า เขาจะใช้พลังงานเยอะนะครับในการทำโพรงนะครับ ตอนนี้ก็ ปิดฝานะครับ ลองเจาะรูด้านบนด้วยนะครับ เจาะรูที่ แก้วชาไข่มุกด้วย เพื่อแบบระบายอากาศนะครับ แล้วเราจะได้มองเห็น วิวัฒนาการของเขานะครับ ว่าเขาขึ้นมา ทำโพรงหรือยังนะครับ นี่ครับผม เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จากหนึ่งถัง สองถัง สามถัง สี่ถังก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะในหนึ่งถังผมจะมีประมาณสักประมาณแปด เจ็ดแปดตัวนะครับ และส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เรามาเจอด้วงหนอนที่เขากำลังทำโพรงนะครับ อ่า ทีนี้เราก็ต้องทำโพรงให้เขาใหม่นะครับ เพื่อ ให้เขาอยู่ในโพรงนะครับ แล้วก็ไปจนถึงขั้นตอนการ เป็นดักแด้นะครับ ของผมก็จะมีอุปกรณ์ทุ่นแรงนะครับ ตอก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 เข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นโพรงขึ้นมานะครับ ลักษณะคล้ายๆกับ โพรงที่เราทำของเขา ระเบิดไปนะครับ ถ้าหากสมมุติว่าพี่น้องๆท่านไหนนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนนะครับ ไม่มีก็หาอุปกรณ์เป็นเช่นไม้หรือว่าเป็นสากกระเบือก็ได้นะครับ <laughs> ขโมยมาใช้นะครับ <laughs> ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นหลุมนะครับ นี่เขาจะก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็ จะ ออกทำเป็นดักดักแด้นะครับอ่าเป็นดักแด้นะครับ ไปจนถึงการลักษณะ การลอกคราบด้วยนะครับโพรงตัวนี้นะครับ แล้วก็จะไปสู่ในช่วงกระบวนการ โตเต็มวัยนะครับ ออกจาก ดักแด้นะครับ แล้วก็จะ ฟักตัวในแก้วชาไข่มุกนี่นะครับ จนกว่าเขาจะโตเต็มวัยแล้วออกมาให้เราได้ ยนโฉมกันนะครับ นี่ ไม่หวงนะครับ ลิขสิทธิ์ตรงนี้นะครับ หรือท่านไหนอยากไปลองเพาะเลี้ยงตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็ได้นะครับ ตั้งแต่ตัวหนอนตัวเบบีนะครับ แต่มันจะ ลำบากตอนที่เราเปลี่ยนอาหารนะครับ มันจะใช้เวลาค่อนข้างจะ ไม่นานนะครับ ในการกินของเขานะครับ อาจจะวีคนึงได้มาเปลี่ยนละนะครับ ผมเลย คิดว่าไม่เหมาะนะครับ กับการเพาะเลี้ยงในส่วนของแก้วชาไข่มุกนะครับ มันจะ มันจะวุ่นวายเกินไปนะครับ ถ้าหากเราเลี้ยงเยอะๆนะ ผมเลี้ยงเยอะ ผมเลี้ยงในถังไว้ก่อน แล้วค่อยมาแยกที่ทีหลังนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นห้องนะครับ ดูเคลียร์มา เคลียร์ห้องมาเรียบร้อยครับ โล่งเลยครับ ตอนนี้เราก็สามารถมีถังไปใช้ในงานต่อไปได้นะครับ อันนี้ก็ใส่ซ้อนๆกันได้นะครับ สบายๆเลยพื้นที่
พี่ๆเพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้กันได้นะครับ ขอให้มีความสุขกับการเพาะเลี้ยงน้องด้วงกว่างนะ